รักต่างวัยกับหนุ่มจอมเจ้าชู้ อ้อมเป็นสาวสวยทำธุรกิจส่วนตัว มีแฟนชื่อโก้เป็นหนุ่มนักศึกษา หล่อและหน้าตาดี โก้อายุน้อยกว่าอ้อมถึง10 ปี พ่อแม่และน้องชายของอ้อมก็ไม่เห็นด้วยที่จะให้อ้อมคบกับโก้ แต่อ้อมก็ตัดสินใจแต่งงานกับโก้ โดยอ้อมออกค่าใช้จ่ายและสินสอดต่างๆ เมื่อโก้เรียนจบปริญญาตรีก็สอบเข้ารับราชการทหารได้ประจำที่ค่ายทหารทางภาคเหนือ โก้ก็ได้แสดงความเจ้าชู้คบกับสาวๆหลายคน ไม่ว่าจะเป็นสาวโสด แม่ม่าย สาวมีสามี สาวนักศึกษา และสาวชาวเขา โก้ก็กวาดเรียบ โก้คบผู้หญิงถึง10 กว่าคน เมื่ออ้อมรู้เรื่องผู้หญิงของโก้ อ้อมก็จะใจอ่อนให้อภัยโก้ทุกครั้ง ต่อมาโก้ชอบดื่มเหล้าและติดเชื้อเป็นไข้นอนซม อ้อมก็ได้พาโก้มารักษาตัวที่โรงพยาบาล โก้ก็ยังมาจีบและคบกับพยาบาลที่มาดูแลโก้ แต่คราวนี้อ้อมตัดสินใจและเก็บเสื้อผ้าไปอยู่ที่บ้านน้องชาย อ้อมคิดว่าพอกันทีกับโก้หนุ่มจอมเจ้าชู้